อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นเหตุตำรวจจังหวัดลำพูนยิงตัวตายที่หน้าบ้านพักค่ะโดยพนักงานสอบสวนยืนยันว่าสาเหตุมาจากความเครียดกรณีที่ผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคค่ะ ความคืบหน้ากรณีที่ร้อยตำรวจตรีบนส่งอาจหานศรีอายุ 55 ปีรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านธิใช้ปืนพกประจำกายขนาด.38 ยิงศีรษะตัวเองเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านพักถนนเลียบทางรถไฟบ้านป่าเศร้าตำบลอุโมงค์ขออภัยค่ะตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองลำพูนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยล่าสุดนะคะพันตำรวจโทปรากรจันแก้วพนักงานสอบสวนระบุว่าจากการสอบปากคำของญาติและพยานแวดล้อมเชื่อว่าสาเหตุการฆ่าตัวตายเป็นเพราะผู้เสียชีวิตเครียดเนื่องจากมีโรคประจำตัวหลายโรคทั้งโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงจนต้องพบแพทย์และรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับเพื่อนตำรวจนะคะที่ระบุว่าผู้เสียชีวิตมีความเครียดจากโรคประจำตัว นอกจากนี้ในระยะหลังยังคงกังวลเกี่ยวกับการทำงานด้วยจึงคาดว่าสาเหตุที่ยิงตัวเองอาจจะมาจากความเครียดสะสม ขณะที่ญาติไม่ติดใจหรือว่าสงสัยสาเหตุการฆ่าตัวตายนะคะและเตรียมรับศพกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ